ต่อไปนะคะเราไปทำความรู้จักรุ่นพี่ที่จบจากสาขาคณิตศาสตร์ไปแล้วว่ารู้สึกยังไงกับการเรียนสาขานี้ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอยากทราบว่าพี่ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อเอก เอกชัยปัญญารจนกุลครับ
พี่เอกจบปีการศึกษาที่เท่าไหร่คะ
เอาสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับ
ตอนนี้พี่เอกประกอบอาชีพอะไรอยู่เหรอคะ
เป็นพนักงานบริษัทเอกชนเอ่อบริษัท New Concept Product จำกัดครับ
พี่เอกรู้สึกยังไงกับการเรียนสาขาคณิตศาสตร์คะ
ก็รู้สึกสนุกนะครับ ก็ทั้งเอ่อคำนวณแล้วก็พิสูจน์แล้วก็ทฤษฎีต่างๆนะครับ ก็ทำให้ตื่นเต้นดีครับ
ค่ะอยากให้พี่เอกแนะนำน้องๆที่กำลังจะสนใจอยากจะมาเรียนสาขาคณิตศาสตร์หน่อยค่ะ
ครับก็คณิตศาสตร์นะครับก็อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราอยู่แล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่คุ้นเคยนะครับเอ่อ สำหรับ อ่าคณิตศาสตร์นะครับก็จะทำให้เราหางานง่ายนะครับอ่าโดยโดยบริบทของบริษัทเองนะครับโดยพื้นฐานของแต่ละแผนกก็จะมีคณิตศาสตร์อ่าอยู่ด้วยอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำน้องๆอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเครื่องมือที่จะมาประยุกต์ใช้ในสำนักงาน อ่าออฟฟิศแล้วกันนะครับก็อย่างช่นอย่างเช่นพวก Excel นะครับแต่โดยหลักสูตรของพวกเราแล้วอ่ะมันก็อ่าครบอยู่แล้วนะครับก็ฝากน้องๆด้วยนะครับก็ศึกษาเพิ่มในส่วนของเครื่องมือที่จะมาช่วยคณิตศาสตร์ให้อ่าทำงานร่วมกับคนอื่นได้ครับ
ค่ะขอบคุณพี่เอกชัยนะคะที่สละเวลาอันมีค่ามาให้คำแนะนำกับน้องๆค่ะ สวัสดีค่ะอยากทราบว่าพี่ชื่อพี่อะไรคะ
พี่ชื่อพี่แบงค์ครับผมนายสุปกรณ์อินทรไพบูลย์ครับ
พี่แบงค์จบปีการศึกษาที่เท่าไหร่คะ
พี่จบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
ตอนนี้พี่แบงค์ประกอบอาชีพอะไรคะ
พี่เป็นครูเอกชนครับผมอยู่ที่โรงเรียนรักษาทรัพย์วิทยากรเป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองแล้วก็สอนวิชาคณิตศาสตร์ระดับมัธยมตอนต้นแล้วก็ระดับชั้นป .สี่ แล้วก็สอนพละศึกษาระดับชั้นป .หนึ่ง ครับ
ค่ะและพี่แบงค์รู้สึกยังไงกับการเรียนสาขาคณิตศาสตร์คะ
พี่คิดว่าการเรียนสาขาคณิตศาสตร์นะครับผมเป็นสาขาที่ทำให้เราเนี่ยมีเหตุผลเพราะว่าใน part คณิตศาสตร์ทุกคนจะนึกว่าเอ้ยคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะต้องมีการคำนวณต้องเป็นเด็กที่เรียนเก่งแต่ว่าไม่ใช่นะครับผมคณิตศาสตร์ของสาขาวทบเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง pure math จะเป็นพิสูจน์ทฤษฎีเป็นเกี่ยวกับการใช้ตรรกะทำให้เราเนี่ยมีความเป็นเหตุเป็นผลนะครับผมเราสามารถเอาไป apply ใช้กับชีวิตประจำวันได้ด้วย
ค่ะอยากให้พี่แบงค์แนะนำน้องๆเผื่อน้องๆกำลังจะสนใจเข้ามาเรียนสาขาคณิตศาสตร์หน่อยค่ะ
สำหรับน้องๆนะครับผมที่มีความสามารถด้านคณิตศาสตร์แล้วก็ไม่มีความมั่นใจว่าฉันจะเดินทางสายอาชีพครูหรือว่าฉันจะทำอย่างอื่นดีเนี่ย พี่ๆอยากให้น้องๆนะครับผมเข้ามาลองเรียนในสาขาคณิตศาสตร์วทบก่อนนะครับผมเพราะว่าในคณิตศาสตร์ของเราเนี่ยไม่ได้มุ่งเน้นไปทางที่ว่าจะไปทางด้านครูเลยทีเดียวเราสามารถที่จะมีไปประกอบอาชีพอย่างอื่นได้อย่างเช่นสถิติเช่น บัญชีเช่นธนาคารอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม ก็ สำหรับน้องๆเนี่ยครับผมที่ตุ้มๆตอบๆว่าจะเป็นครูดีหรือเปล่าทางสาขาคณิตศาสตร์ของเราเนี่ยจะมีการออกค่ายเพื่อสอนหนังสือตามโรงเรียนต่างๆนะครับผมเราจะได้รู้ตัวเองได้ว่าเราสามารถอยู่กับเด็กไหมหรือว่าเราไปสอนเด็กเนี่ยเรามีความสุขไหมจะได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมในการตัดสินใจในการประกอบอาชีพเมื่อเรียนจบไปแล้วครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่แบงค์นะคะที่สละเวลาอันมีค่ามาให้คำแนะนำกับน้องๆค่ะ
ความร่มเย็นร่มเขียวร่มใจ แหล่งศึกษาวิชากว้างไกล ดังคำสอนใจปัญญาเป็นแก้วของนรชน เตือนใจด้วยองค์พิคเน